ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลค่ะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเรือค่ะ
น่ะใหญ่ก็ได้น่ะใหญ่
กำลังขึ้นเรือนะคะ
ใหญ่
เอ้า ไอ้ไรกองดากองก้นไปสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าลง
นี่แม่อาชิค่ะ เดี๋ยวจะให้กินชามาริพิษลดหุ่นใช่หน่อย
นี่จ้ะ ไปนี่
โอ้ยตายแล้ว นาทีจับอันนี้สิ
จับอะไร
จับอันนั้นมันเวียนหัวค่อยนี่
จับ ไปกระโดดตูมไปเลย
โอ้ยมาสร้างว่าเนาะ
ไลฟ์สดยังอ่ะ ไม่ไลฟ์อ่ะ
เฮ้ย ได้ทำคลิปอยู่ นี่ค่ะ
มันลง มันลง
โอ้ ตาย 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 โอ้ย นั่งอยู่นี่ละวะ ฮะ
มันพอกันนั่งไหมอ่ะ พอนั่งนี่แหละนะน้อง
มาเนี่ย ป้า ป้า เขามานั่งคะ มานั่งคู่ประกาศ นั่งนี่ นั่งนี่ นั่งคู่ค่ะ นั่งคู่
นั่งคู่ นั่งคู่ อ้าว แล้วไปคุณนี่ มา พี่มาคู่แม่ไหน พี่มาคู่
ไม่ ให้ป้าหน่อยนั่งนั่นแหละ
มีเพิ่นจะจับ เพิ่นจะจับ
นี่ค่ะ กำลังขึ้นเรือโสเลกันอยู่ค่ะ
มันไม่ลงเหลงไง
เอาย่าสิ เตรียมตัวลงมา
ไหนละแม่พี่น่ะ แม่พี่น่ะไปธุระ บอก ย่ามานั่งกับค่อยนี่ เดี๋ยวอีก
ฉะนั้นก็เรียกว่า
เดี๋ยวอีกอยู่ยัง
เป็น 12 คุณย่านะคะ
สองค่ะ
ไม่ต้องห่วงเขาดอก เขาเป็นผู้ชายนะ ห่วงตัวเองนี่เถอะ
ให้แม่นั่ง แม่นั่งไหนนะเจ๊
เออ นั่งนั่นแหละ จะได้จับไม้
ไม่นี่นั่งนี่จะได้จับอันนี้
นั่งนี่ไง
มันไม่นั่ง เบอร์มันมีราว
ยายที่ตกใจ เออ เอานั่ง นั่ง นั่ง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
นาทีมา
ฉลาดนะ คนหาราวนะเนี่ย คนทะยานใช่ป่ะ นี่มานั่งมาเลย
เหลือกันแดงจับทุกคนน่ะ
ทีนี้แต่ว่า
อ๋อ ประกาศ
คนที่ไม่ไหวเป็นแม่ แล้วก็แอดมิน
โอ้ย กำลังนั่งเรือไปค่ะ ยายเถอะ มันไปแล้ว ล่องแก่งไปลาวแล้วยายนะ ขึ้นเรือแบบนี้แหละ ยายไปอาทิตย์หนึ่งนะ ไปล่องเรือนะ ไม่อ้วกเลย จ้า ไปแล้ว นี่ข้างหลังค่ะ บรรยากาศข้างหลังค่ะ เนี่ย ไปละเด้อ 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 ย่าเซ
เหมือนเรือไปอันนั้นเลย โพเรือก็แบบนี้แหละ
สุดยอด สุดยอด สุดยอดอลังการ ผจญภัยค่ะ น้ำ เป็นไง เนี่ย จับเลย วู้ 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 ผมข่อยสิปลิวไปซะเนาะ น้ำกระจุยกระจายเลยค่ะ นี่เรากำลังเดินไปเกาะดอนสวรรค์นะคะ ไปรำอยู่ที่นู่นค่ะ FC นี่แหละเขาเล่นลายร้องว่า ร่องเรือมาหารักสักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ นาทีหันซ้ายหันขวาอยู่ ไปได้ อันนั้นเขาทำความสะอาดแหนใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ก็ สองคนนั่นคือเป็นตาย้านบ่ ฮะ โอ้ บัวหลวงค่ะนี่ค่ะ บัวหลวง เอามากินสักดอกก็ได้บ่
พระเจ้ามันเป็นมือหน้าเจ้าอยู่
โอ้ นี่เขามาทำความสะอาดเนาะ ให้เรือเดินได้เนาะ
ใช่
ค่ะ FC ค่ะ นี่บัวหลวงค่ะ ใบเบ้อเร่อบาล่าเลย นี่ยายนะมาตรงนี้ ตอนนั้นนะยายมาแดนนะ นี่ค่ะบัวหลวงค่ะ โอ้แม่พุ่มพวง บัวหลวงแห่งบึงพลาน อยากเด็ดไปปักแจกัน เอฟซีก็โบกมือให้คุณยายนะคะ น่ารักจังเลยค่ะ เดี๋ยวโยนอาชีลงมา อาชีลงไปมุดเอาปลามา ไป ไปเปล่า ไปไหม ไม่เอาแล้ว นี่ค่ะ หนองหานสกลนครนะคะ จังหวัดสกลนครก็มีดีค่ะ มาเที่ยวมาอะไรก็ได้ค่ะ นกน้อย นกน้อยกำลังทำรังค่ะ เนี่ย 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 นั่นละนกเขากู จุกกู นกมันมีคู่ โอ้โห เย็นมากเลยค่ะ เอฟซี โอ้ย อยากให้เอฟซีมาเที่ยวนำด้วยเด้ โอ้โห ดู สวยงามมากเลยค่ะ คลิปนี้ ขอให้เอฟซีเบิ่งเยอะๆ เด้อ คลิปนี้เด้อ คลิปนี้ค่ะ ชีวิตก็เลยผันเปลี่ยนไปทางที่ดีพระเจ้าค่ะ มีใครเงียบเชียบแล้วนะ ท้องฟ้าสีคราม ถ่ายเลย ถ่ายไว้เบิ่งประมาณ งามมากค่ะ เอฟซีค่ะ ไม่มีอะไรจะสวยเท่าไปกว่านี้แล้วค่ะ โอ้โห สุดยอด ยอดอลังการงานสร้างเมืองสุรินทร์ค่ะประมาณ เปลี่ยนไปเลย บ่เป็นหยังดอก ไอ้ซูเปอร์นี่เมาเหล้าขาวบ่วะ ว้า ตกกระจายหมดเลย ให้ดูเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ เข้าป่าไม้แล้ว เข้าบนดอนแล้วค่ะ โอ้โห นกเต็มเลย ก็นกใช่ไหม อ๋อ นกอะไรคะ
จับดีๆ นะ
โอ้ โห เยอะแยะค่ะ
นกไหน แต่มันนกไหน ไปลองเห็นนกไหม
เห็น นกเต็มเพียบเลย นก
อนุรักษ์นกไว้
ใช่
นู่นนู่นนู่น
บ้านเราก็มีนะคะ นกแบบนี้ค่ะ
แต่มันมีหน้าหนาวบ้านเราน่ะ มันไม่มีทุกฤดูแบบนี้
จ้า
ปีไหนถ้าน้ำหนองหานขึ้นเยอะๆ เพิ่มขึ้นเยอะๆ กระแสลมจะพัดพาเกาะลอย ลอยไปตามกระแสลม
อันนี้เป็นเกาะอะไร เออ เป็นเกาะอะไร ป้าปาน เกาะลอย เขาเรียกว่าเกาะลอยนะคะ FC ค่ะ พอน้ำไม่มีแล้วก็เกาะก็อยู่นิ่งค่ะ
ส่วนต้นไม้ที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็คือต้นแซวหรือต้นหมากแซวเนี่ยครับ
โอ้ ต้นหมากแซวค่ะ เออ โอเค เกาะลอยนะคะ เกาะลอยนก
ตัวใหญ่เลย
เนี่ยค่ะนก
ก็คือลูกของเขาเกาะอยู่ตามกิ่งไม้ ส่วนพ่อแม่ตื่นเช้ามาจะแยกย้ายออกไปหากินแต่เช้ามืด
จ้า
ตอนเย็นจะกลับมารวมตัวกันที่เกาะเพื่อมานอนที่นี่นะครับ แล้วมาป้อนอาหารให้ลูก พันๆ ตัวครับ นก กิ่งไม้นี่แทบจะไม่มีที่เกาะ มีแต่นก
ช่วงนี้คือไปหากินเนาะ
มาตอนเย็นๆ เด้อครับ ประมาณ 5 โมงเย็นครับ ลูกของเขานะ มันละลาย ไปไม่ได้
โอเคค่ะ เดี๋ยวยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ 11 นาทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็จะมีต้น